ไหนมึงบอกพี่ดิว่าวันนี้มึงจะให้พี่ทำเมนูอะไร
อาหารเกาหลี
มึงให้พี่ทำอาหารเกาหลีเหรอ
ใช่แน่นอน
อ่ะเดี๋ยวมึงเอาชื่ออาหารมาสิ
우리 집에서 라면 먹고 갈래
นี่คือ
นี่คือชื่อเมนู
อาหาร
อาหาร
อุลิ เสร็จแล้วครับแล้วไปดูว่า LETSGIRL เขาจะว่าไง
อ่ะลองชิมเปล่าๆแบบไม่มีน้ำจิ้ม
มันจิ้มไปแล้ว ไม่ทันแล้วมึง อันนี้อร่อยปะ
รสเผ็ด
อย่าจิ้มนะ
ผมจะบอกทุกคนก่อนว่านี่คือรายการใหม่ของน้าหนวดแต่ว่ามีคอนเซปต์ละแต่ยังไม่มีชื่อรายการ
คอนเซ็ปต์มันเป็นยังไง
คอนเซปต์คือเราจะให้แขกรับเชิญของเราเนี่ยคิดเมนูอาหารมา เป็นเมนูอาหารที่ผมอาจจะไม่เคยทำหรือผมอาจจะไม่เคยได้ยินเลยแล้วมาทำให้แขกรับเชิญกิน และอร่อยไหมอะไรอย่างนี้
อ่ะชื่ออะไรดีคะ
ครัวสุ่มไปเลย
เข้าใจง่ายเขามีกล่องสุ่มแล้วก็เป็นครัวสุ่มไปเลย
ใช่ก็สุ่มโดยแขกรับเชิญไงเป็นอย่างนั้น
ซึ่งวันนี้แขกรับเชิญของผมวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์แก๊งสาวๆที่บอกว่าหาตัวจับยากมากในพศนี้เลยก็ว่าได้ ตอนนี้นี่มีคน sub อยู่ 300,000 ละ
อีกไม่ไกล
อีกไม่ไกลหลักล้าน
อีกไม่ไกลเลิกทำ
คือกูคิดว่าพวกมึงเนี่ยอาจจะคิดว่ากูทำอาหารไม่ได้กูคิดว่าเดี๋ยวมันจะต้องหาอะไรง่ายๆมาให้กูทำแน่ กูทำอาหารอร่อยนะ
ต้องลองแล้วล่ะ
มันไม่มีใครทำ
นี่เรามีนี่แม่
บอกเลยว่ามือทองมาก
ของ Let's Girl
ใส่ชูรสทุกเมนูบราวนี่ก็ใส่
เดี๋ยว
ว่าทำไมมันนัวนัว
กูถึงว่าหลังๆไอ้เซนผมบางๆนะ
อันนี้วิกนะ
โอ้ย
อันนี้วิกนี่วิก
อย่าจับแรงนะเดี๋ยวหลุด
ตอนนี้เราอยู่ที่
ที่ไทยอ่ะ
ร้านอะไรนะ
ที่ไทย
แทนที่มึงจะขายร้านให้พี่มึงมาที่ไทยที่อะไรตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่ร้านกิน
กินตำ20
เย้
ทำไมถึง20อ่ะ
เริ่มต้นที่ 20 บาท คือส้มตำเนี่ยจะเริ่มจานละ 20 บาท จะมีตำขนมจีนตำไทยตำลาวเนี่ยเริ่มต้นที่ 20 บาท
ทุกตำเลย
แต่ข้าวเหนียวเนี่ย1,500
โอเคมึงกลับบ้าน
ทบตรงนั้นแทนไปทบตรงนั้นแทน
ไหนมึงบอกพี่ดิว่าวันนี้มึงจะให้พี่ทำเมนูอะไร
แน่นอนว่าเราพวกเราแล้วเนี่ยเราก็ต้องเป็นเมนูอาหารเกาหลีเพราะพวกเราเนี่ยกินอันนี้เป็นประจำ
จริงเหรอ
เป็นเบส
มึงให้พี่ทำอาหารเกาหลีเหรอ
แน่นอน
แน่นอน
อ่ะเดี๋ยวมึงเอาชื่ออาหารมาสิ
우리 집에서 라면 먹고 갈래
นี่คือชื่อเมนูอาหารของเรา
นะคะ
พี่ขออีกที
ไม่แปลด้วย우리 집에서 라면 먹고 갈래
โอลิคาเล
ลงเละถูกได้ลงเละได้นะ
มันน่าจะเป็นของทอดไหม
อ่
อ่า
ของ
า
ไม่ใช่
ต้มของ
นี่
ไม่ใช่
ต้ม
ยังไม่รู้เลยนะว่าคือเมนูอะไร
เอาเดี๋ยว แล้วมันท่องชื่อเมนูมาสเป๊ะเลย
แล้วเชื่อไหมว่ามีเมนูนี้อยู่จริง
ไหม
เอาเชื่อดิเอา
ๆเอา
โดนแกงแล้วนะคะ
เอาสรุป
อ่ะจริงๆคือไม่มีมันเป็นประโยคเฉยๆ
ไม่มี อ่า
แกง
ที่มันเป็นประโยคแปลว่าอะไรคะขนุน
มันเป็นประโยคว่าไปกินรามยอนที่บ้านฉันไหม
เออ
เคยได้ยินไหมเวลาเขาไปจีบสาวกลับ
ใช
ใช
บ้านเขาก็ใช้
่
่
คำถามนี้แหละ
มาชวนไปกินรามยอนด้วยกันที่บ้าน
อ๋อซึ่งจริงๆเมนูวันนี้พวกมึงคืออะไร
บอกเขาไป
กูอยากจะรู้จริง
แต่เป็นเกาหลีเป็นเกาหลีชื่อว่าคิมมารี
อืม คิมมารี
อ่ะไม่รู้จัก
อันนี้
คิมมา
แน่นอน
ไม่แกงนะ
รีที่เป็นแฟนหมากใช่ไหม
อันนั้นมันคิมเบอร์รี่
นั่นคิมเบอร์รี่
อ่ะแย่
อ่ะมันคือเมนูอะไร
อ่ะ
คิมมารี
เอาพี่ไม่ลองคิดหน่อย
ใช่
อ่
ว่าเอ้ยมันจะ
เดา
า
เป็น
เดา
เดาจากชื่อสิ
อะไรนะ เหมือนไอ้นี่หรือเปล่าไอ้นี่หรือเปล่าเหมือนปลาหมึกทอดอ่ะ
ตั้งแต่ อะไรอเป็นปลาหมึกทอดป่ะ
อ่ะชื่อ
อันนั้นมันคารามารี
อ่าแต่บอกว่าเป็นของทอด
เออเป็นของ
อ๋อแต่เป็นของทอด
เป็นของทอด
ทอดใช่
ใช่ไหม
ใช่
เฉลยเลยเป็นเมนูอะไร
อ่ะ
อ่ะซีเฉลย
มันก็คือเหมือนเป็นวุ้นเส้นทอดของเกาหลี
ห่อด้วย
วุ้นเส้นทอด
ใช่วุ้นเส้นห่อด้วย
สาหร่าย
เส้นของสาหร่ายแล้วชุบแป้ง
สาหร่าย แล้วชุบแป้งทอด
อย่างงี้
แล้วต้องมีน้ำจิ้ม
นี่
นะ
ที่เด็ดคือน้ำจิ้ม
คือวุ้นเส้นทอด
ปรุง
อินเสิร์ตพุง
ตัวน้ำจิ้มจะแซ่บใช่ป่ะมึง
ใช่จะต้องเด็ดที่น้ำจิ้มและ
ใช่
แล้วก็วุ้นเส้นต้องปรุงอร่อยด้วยนะ
ใช่จะต้องมีความนุ่มและกรอบ
ใช่ ใช่ทอดแล้วต้องไม่อมน้ำมัน
อมชายห้ามอมน้ำมันเด็ดขาด
ใช่แต่อมอย่างอื่นได้
อุ๊ย
หมายถึงอมไข่
อม
สรุปก็คือเป็นเมนู
วุ้นเส้นห่อสาหร่ายทอด
วุ้นเส้นห่อสาหร่ายทอด
อืม อืม
พร้อมน้ำจิ้มแซ่บ
ใช
ซึ่งกู
่
ใช่
ต้องเป็นคนทำน้ำจิ้มด้วย
จริง
ใช่
ซึ่งน้ำจิ้มมัน
น้ำจิ้มไม่มีสำเร็จเหรอ
น้ำจิ้ม
ไม่มี
ไม่มี
มีสูตรแบบมีแบบเพิ่มปลาร้า
ไม่น่านะ
อีมิวก็ทำไม่เป็นนะ
ไม่ทำไม่เป็น
คือชิมได้อย่างเดียวรู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
อาชิมได้อย่างเดียวรู้ใช
ใช่รู้
่
แต่ทำไม่เป็นเลย
ว่านี่
ใช
ใช่
่
เดี๋ยวเราจะไปดูว่าวัสดุ
วัสดุ
วัตถุดิบ
วัตถุดิบ
เฉียบ
โอ้ย
เดี๋ยวไปดูว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างแล้วก็ผมจะทำได้ไหมจะอร่อยไหมไปดูกันเลย
เดย์
ก็ได้วัตถุดิบมาดังนี้นะครับโคชูจังครับ กุ้ยช่ายครับ เห็ดหอม วุ้นเส้น เกลือ น้ำมันงา ซอสญี่ปุ่นครับ แครอทครับ แป้งทอดกรอบ แล้วก็สาหร่ายแผ่นครับผม ตามสูตรเขาบอกว่าต้องใส่วุ้นเส้นเข้าไปก่อน
อืม
ในน้ำเดือด6 นาทีแล้วก็ต้องเอาไปพักในน้ำเย็น
อ่ามีเทคนิคนะ
เดานะที่เอาไปพักในน้ำเย็นเพราะว่าอยากให้เส้นมันเด้ง
อืม
นี่เกิดจากการเดา
ตืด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 
มาแล้วมาแล้ว
ไอติมกูไม่น่ากินแล้ว
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าเนี้ยเราหาเส้นเกาหลีไม่ได้นะคะ
ใช่
ก็เลยอ่ะ
ใช่
มาปรับเอา เป็นไทยๆไม่เอาเป็นปอเปี๊ยะทอดนะ
ไม่เป็น
เขาบอกให้ลวกในระยะหนึ่งซึ่งเป็นระยะเวลา
6 นาที
2 วัน
อันนั้นลวกวุ้นเส้นหรือกักตัววะเนี่ย นี่เราต้องมาน็อกน้ำเย็นนะครับเพื่อความเด้งๆของวุ้นเส้น ต่อไปก็
เปิดสูตร
ตั้งกระทะบนไฟกลางใส่น้ำมันพืชพอร้อนๆใส่แครอทเห็ดหอมลงไปผัดให้พอสุกใส่กุ้ยช่ายผัดลงให้พอสุกใส่วุ้นเส้นลงไปแล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วญี่ปุ่นแล้วก็เกลือแล้วก็ผัดให้เข้ากันใส่น้ำมันงาผัดให้เข้ากัน ตักใส่ถ้วยเตรียมไว้เพื่อพักไว้ให้เย็น ใส่ขนาดไหน เอาเท่านี้ก่อน เกลือ น้ำมันงา
คิดว่าวันนี้จะทานได้ไหม
น่าจะได้แหละมั้งเพราะว่ามันไม่ยากถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องมี EP ต่อไป
ขอแค่ชูรสถึงเท่านั้นแหละค่ะ
ใส่มันลงไปค่ะ
ใส่ลงไปค่ะ
ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นคิมมาลีเวอร์ชันภาคเหนือหรือเปล่าเห็นว่าถนัดแต่อาหารเหนือ
ปอเปียะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอ่ะจะลองกินดู
พอตัดสาหร่ายเสร็จแล้วนะครับก็ ตักไส้นะครับใส่ในสาหร่ายแล้วก็ม้วนนะครับ ให้แน่น แน่นๆเลยครับ อันนี้จะเอาไปชุบแป้งแล้วก็จะทอดแล้วครับ ในสูตรเขาบอกว่าให้ใส่โคชูจังก่อนนะครับ ผมจะผสมก่อน ใส่โคชูจังเข้าไปปึ๊บ แล้วก็ซีอิ๊วญี่ปุ่น ใส่เข้าไป แล้วก็ จริงๆต้องเป็นพริกป่นเกาหลี แต่เมื่อกี้ไม่มีพริกป่นไทยนี่แหละ นี่ เท่ๆน้ำตาลทรายหน่อย ใส่ลงมาเลยนั่นแหละหมดนั่นแหละ ฮึบพอ น้ำนิดหน่อย เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปเสิร์ฟแล้วไปดูว่า LETSGIRL เขาจะว่าไง ฮึบฮึบฮึบ
เราเป็นลิงเลย
ลิงไม่เท่าไหร่กูถามหน่อยอันนี้อะไร อันนี้อะไรกูถามแค่นี้แหละอันนี้อะไร
ออเดิร์ฟ
ต้องบอกว่า
ออเดิร์ฟไก่ตัวหนึ่ง
น้ำจิ้มน่ากินมากเลยนะคะเนี่ย หน้าตาเหมือนที่ร้านเลย
ไหนชิมนี่มันเหมือนไหมกูไม่เคยกินนะกูบอกก่อน
ลองชิมเปล่าๆแบบไม่มีน้ำจิ้ม
มันจิ้มไปแล้วไม่ทันแล้ว อันนี้อร่อยปะ ได้ไหม
ได้รู้สึกไส้มีรสชาติที่
และตัววุ้นเส้นเป็นวุ้นเส้นไทย
ทำไมอะ ซอสเผ็ด
อย่าจิ้มนะ
ทำไมอะ
ซอสไม่ได้หรอ
ไม่อร่อย
พี่ทำอะไรผิดจุดปะพี่แกล้งมันเนี่ย
ไม่ได้แกล้ง มันเป็นไงอะ
เค็มแบบ เค็มปีเลยอะ
เค็มปีเลยเหรอ ใช่เหรอมันเค็มจริงเหรอไหนลองชิมดิ
กูจิ้มเยอะไปเหรอ
เออว่ามึงจิ้มเยอะนะ
อันนี้อร่อยแต่น้ำจิ้มเค็มปะ ขอจิ้มซอสพริก
ก็รสเนื้อรสโคจูจังอ่ะ
มันจิ้มเยอะไปแหละ
แต่ถ้า
อร่อยอร่อย
ทำไมคนอื่นมัน
แต่ไส้ดีไส้ดีไส้เลิศ
ไม่โอเคไหม
ไส้เกินคาดมากไม่คิดว่าแบบพี่ส่งมาทำได้ ถ้าไม่รวมน้ำจิ้มเอาไปเลย10 คะแนนค่ะ
เฮ้ยจริงเปล่า แต่พอบวกน้ำจิ้มเข้าไป
เหลือ5เลย
โอ้ยสับมึงลบคะแนนกูเยอะอย่างวะ
น้ำจิ้มมันปีดไปอ่ะ ถือว่าทำออกมาได้เหมือนต้นฉบับที่เราไปกินที่ร้านนะ พี่มีพรสวรรค์
สรุปเลยผ่านไม่ผ่าน
1 2 3ผ่านค่ะ
มึงจูนี้ไม่เหมือนกันสักคน
ต้องทำอย่างเงี้ย
เดี๋ยวคนหนึ่งอย่างนี้คนหนึ่งอย่างนี้คนหนึ่งอย่างนี้ เอาแบบให้เหมือนกันไม่ต้องคุยกันนะ1 2 3
ผ่าน
เหมือนเดิมไม่เหมือนกันเหมือนเดิม
ขออีกรอบให้รู้ว่า LETSGIRL มันรู้ใจกันเอาใหม่1 2 3
ผ่าน เห็นไหมกูขออีกทีนะให้รู้ว่า LETSGIRL มันใจตรงกันน่ะ
เอาดีนะ1 2 3ผ่านค่ะ
สำหรับ EP หน้าที่ไม่รู้จะมีหรือเปล่าใครจะมาสุ่มครัวให้เรา
ครัวสุ่ม
ใครจะมาครัวสุ่มให้เรา
ใครจะมาสุ่มครัวในครัวสุ่มให้เรา
ใครจะมาสุ่มครัวในครัวสุ่มให้เราจะเป็นเมนูอะไรและเป็นประเทศอะไรภาคอะไรหรือว่าเป็นอาหารอะไรอย่าลืมติดตามกันด้วยครับวันนี้ ลาไปก่อนแล้วครับแต่สำหรับใครที่
นี่แล้วหมดจะลาไง
แต่สำหรับใครที่จะดูต่อเนี่ยดูต่อที่ LETSGIRL ได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเรากำลังจะคุยกันเรื่องอะไร
เรื่องผี
เรื่องผี
ของพี่
ของกู
ในวงส้มตำเนี่ยแหละ
ในวงส้มตำเนี่ย
เพราะว่าอยู่ร้านส้มตำ
คุยกันแสกๆเนี่ย ไม่มีบรรยากาศใดๆทั้งสิ้น
ไม่ต้อง
โอเคไปดูต่อที่ LETSGIRL จ้า